การมาทำงานได้เลย มา มาเลย น่ะกายจับขึ้นมา ส่ายหินออก เอามาไว้แบบนี้ ถอนเอามาไว้แบบนี้ เดี๋ยวมันก็ติดอีก จับ จับแล้วก็ส่ายหินออก เออ เห็นไหมติดละ ลากไปละ ส่ายแรงๆ เอาทุบ เอาสลัดกับพื้นอ่ะ เออ อีก แรงๆ มันไม่เจ็บหรอก เออ อีก เออ มาเอามาไว้ตรงนี้ ตรง
เนี่ย
เออ เอาอีก เอามาอีกพวกเนี้ย ให้รถทับมันไง นู่นอีกเนาะเนาะที่เขาถอนไว้เนาะ อืม เอาให้มันนั้นวางตรงที่มันจะโดนล้อรถอ่ะ เออ น่ะ นั่นอีกอันหนึ่งลูกนะ เออ ถอนให้หมด เออ โอเค วางไว้ เออ นู่นอีกยังไม่หมด <laughs> ดีนะ ย่าทำไม่ได้ หลานทำหมด ว้าว เออ เอาละลูก เอาละนะ มันจะได้โดนรถ นู่นอีก
นี่เหรอ
ครับ นู่นอีก เอามาเลย น่ะ เออ โอเค โอ้โห ติดละ นู่นอีก น่ะน่ะน่ะตรงหน้าน่ะ เออ นู่นกอนู้นน่ะ กายถอนให้หน่อย
นี่เหรอ
ครับ นี่สกอร์นึง โอเค เรียบร้อย เอาเป็นโซนๆไป โอเค
ละ
เอเจ
อ้วน
อ้วนขาว ไม่ใช่อ้วนดำ
นี่ผอม
ขาวครับ ทองขาว สอยทอง <laughs> อุ้ยร้อนละ ลิ้นห้อยละ เราไปดูไปตรวจดูซิว่าน้องมีน้ำหรือยัง เอาย่าไปทางโน้นหน่อย
น่าจะยัง
ในโรงอ่ะแล้วย่าจะไปดูของหน่อย น้องลิ้นห้อยละ พี่ไม่ดูแล อะไรลูก
รองเท้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทางโน้น โอ้ย กาย ย่าบอกเบาๆเจ็บก้นด้วย โอเค กายไปเอาน้ำให้น้องก่อน
ล็อก
ฮะ
มีน้ำเหลืออยู่
อ้าว อ๋อ อ๋อ พี่เชอรี่เปิดแอร์ โอเค
น้ำเหลืออยู่
น้ำเหลืออยู่เหรอ แล้วอาหารล่ะ ตอนเย็นค่อยให้
เออ
กายเอาโฟมใส่ถุงขยะลูก
โฟมเหรอ
เออ โอเค กายเอาเข็มกัดนะให้ย่านะ